ทุกปัญหาคุยนอกรอบ Hotline of the Week
ครับคุณสุธาสินีครับ สวัสดีครับ คุณสุธาสินีครับ
ค่ะค่ะ
เป็นอะไรนะคุณสุธาสินีอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
โอ้ใกล้ๆนี่เองชมรายการบ่อยไหม
ค่ะ ก็ อะไรนะคะ
ชมรายการบ่อยไหมครับ
เพิ่งชมครั้งที่สองค่ะเมื่อวานนี้อาจารย์วิเชียร
อ๋อ
ก็ตั้งใจรอพอดีไม่เคยรู้จักรายการนี้แล้วเพื่อนเขาบอกว่าเนี่ยลองดูนะ
อ่าฮะ
ก็เลยรอวันนี้อีกวันนึงก็ได้เจออาจารย์ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลย ตั้งใจจริงเลยอยากรักษากับอาจารย์มากเลยค่ะ
อ๋อโอเคเอาละฮะ
มา
อาจารย์เชิญ
ความตั้งใจนะครับ
รักษาสองคนนะ
ได้เลยครับ
พร้อมกันนะ
พร้อมกันเลยครับเอาทุกคนที่
ทุกคนที่ชมอยู่ด้วยนะ
ทั่วโลกทั่วประเทศ
เอาเลยครับเชิญเลยครับ
ทำจิตให้ว่างนะครับ อาจารย์จะนับ1 2 3ให้นับตามนะครับผม
ค่ะ
1
1
2
2
3
3
1
1
2
2
3
3
1
1
2
2
3
3
1
1
1
2
2
3
3
1
1
2
2
3
3ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้าง
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็รู้สึกว่าคือจะมีลักษณะเหมือนเราขนลุกอะค่ะ สู้ไปทั่วกาย
อ๋อเหมือนขนลุกทั่วกายเลยนะ
ค่ะ
สนับสนุนการคุยนอกรอบโดยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกันนิชา แค่เชื่อปาฏิหาริย์ก็เกิด